รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมก็กลับมาพบกับแพรวอย่างเช่นเคยนะคะ ในรายการอยู่เย็นเป็นสุข ทุกเช้าวันเสาร์ในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง ห้านาฬิกาค่ะ รายการของเรานะคะนำเสนอเรื่องราวสาระความรู้ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนากันมาโดยตลอด และมีประโยชน์ต่อสังคมเป็นอย่างมากค่ะ และในวันนี้นะคะ แพรวจะพาคุณผู้ชมไปรับฟังธรรมบรรยายจากท่านพระศรีราชมงคลบัณฑิต ในหัวข้อเรื่องอิทัปปัจจยตา จะน่าสนใจอย่างไรบ้างนั้น ติดตามชมได้ในรายการอยู่เย็นเป็นสุขในวันนี้ค่ะ
เจริญสุขสวัสดีท่านสาธุชนผู้รับชมรายการ ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีรายการอยู่เย็นเป็นสุขทั้งหลาย วันนี้อาตมาพระศรีรัชมงคลบัณฑิต ตัวแทนจากคณะศาสนาและปรัชญามหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ได้มาพบกับท่านทั้งหลาย ตอนเช้าเวลาตีสี่กว่าๆทางช่องเก้าแห่งนี้ เพื่อจะได้พูดธรรมะ สารธรรมในทางพระพุทธศาสนา ก่อนที่ท่านทั้งหลายจะออกไปทำหน้าที่ของตัวเอง ของแต่ละท่านแต่ละท่าน ท่านสาธุชนทั้งหลาย คำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น มีอยู่ หลายอย่างหลายกฎด้วยกันเช่น ท่านทั้งหลายจะได้ยินคำว่าอริยสัจสี่ อิทัปปัจจยตาหรือปัจจยาการ เหล่านี้ล้วนเป็นหลักคำสอนเป็นกฎ สำคัญในทางพระพุทธศาสนา วันนี้อาตมาจะมาพูดเรื่องอิทัปปัจจยตา ซึ่งท่านทั้งหลาย ก็คงจะเคยได้อ่านมาจากหนังสือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสือสมัยปัจจุบันเนี่ยคือหนังสือของท่าน หลวงพ่อพุทธทาส ท่านจะพูดถึงเรื่องของอิทัปปัจจยตา ไว้ในมุมมองของท่าน ทีนี้ก็มาพูดถึงอิทัปปัจจยตาที่ปรากฏ ในคัมภีร์หลัก คือ คัมภีร์พระไตรปิฎก เป็นคัมภีร์หลักของพระพุทธศาสนา ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สี่ มหาวรรค ได้พูดถึงเรื่องอิทัปปัจจยตาไว้ ในคราวที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเสวยวิมุตติสุข ในช่วงที่พระองค์ท่านไปอยู่ใต้ต้นอชปาลนิโคธ ได้พูดถึงอิทัปปัจจยตา ได้กล่าวได้ตรัสว่า คนทั้งหลายสัตว์ทั้งหลาย เป็นผู้มีความ ยินดีในกามคุณอะไรในกามคุณ การที่จะมารู้ธรรมะอันลึกซึ้ง ของพระองค์นั้น เป็นเรื่องที่เป็นไปได้แสนยาก อิทัปปัจจยตาเขามีกฎอยู่ว่า กฎเป็นภาษาบาลีว่า อิมัสมิงสติ อิดังโหติ ซึ่งแปลความว่า เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี อิมัสสมุปปาดา อิดังอุปัชชติ เพราะสิ่งนี้เกิด สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อันนี้เป็นส่วนของมีส่วนที่เกิด ทีนี้ส่วนของส่วนดับก็คือ อิมัสมิงอสติ อิดังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ ไม่มี สิ่งนี้ก็มีไม่ได้คือไม่มีนั่นเอง อิมัสสะโลธา แล้วก็อิดังนิรุชติ เพราะความดับแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับ เป็นกฎ เป็น กฎของ สรรพสิ่งที่อยู่ในโลกนี้ เพราะมีสิ่งหนึ่งจึงมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ในกฎข้อแรกที่บอกว่าอิมัสมิงสติอิดังโหตินั้น ท่านทั้งหลายก็คงจะเห็นกัน ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดบนโลกนี้ ย่อมจะมีปัจจัยทำให้เกิด บางทีคำว่าปัจจัยนั้นก็ใช้คำว่าเหตุ แต่ในทางพระศาสนาเขาจะใช้คำว่าปัจจัย ปัจจัยทำให้เกิด ปัจจัยท่านทั้งหลายก็จะคงได้ยินว่า ปัจจัยสี่ ซึ่งเป็นคำที่หมายความว่า คนจะมีชีวิตอยู่ได้ก็ต้องอาศัยปัจจัยสี่ อาศัยอาหาร อาศัยที่อยู่อาศัย อาศัยยารักษาโรค อาศัยเครื่องนุ่งห่ม เป็นปัจจัยสี่ ต่อมาก็มีปัจจัยมากกว่าสี่ ปัจจัยคือเครื่องอาศัย ทีนี้ของพระนี่เขาจะใช้คำคำว่าปัจจัย แทนคำว่าเงิน พระจะเรียกเงินว่าปัจจัย ก็คือเครื่องอาศัยของพระ ปัจจัยในความหมายของอิทัปปัจจยตาคือ สิ่งที่เป็นเหตุ ให้สิ่งอื่นอาศัยเกิดขึ้น ถ้าไม่มีสิ่งนี้ สิ่งนี้ก็มีไม่ได้ ถ้ามีสิ่งนี้แล้วจะไม่ให้มีสิ่งนี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน อันนั้นคือความหมายของกฎอิทัปปัจจยตา อย่างเช่น เมื่อมีอวิชชา เมื่อมีความไม่รู้หรือมีความรู้ที่ไม่จริงเกิดขึ้น จะไม่ให้สังขารเกิดขึ้นก็ไม่ได้ เมื่อมีสังขารเกิดขึ้นแล้ว จะไม่ให้มีวิญญาณเกิดขึ้นก็ไม่ได้ เมื่อมีวิญญาณ เกิดขึ้น จะไม่ให้ นามรูปเกิดขึ้นก็ไม่ได้ มันเป็นปัจจัยอาศัยกันและกันเกิดขึ้น เมื่อมีนามรูปเกิดขึ้น จะไม่ให้มี อายตนะ คือสัมผัสทางตา สัมผัสทางหู สัมผัสทางจมูก สัมผัสทางลิ้น สัมผัสทางกาย และก็สัมผัสทางใจ อายตนะหก จะไม่ให้มีเกิดขึ้นก็ไม่ได้ ที่ไม่ได้ก็เพราะว่ามีนามรูปก็ต้องมีอายตนะหก มีอายตนะหกเกิดขึ้น อายตนะหกเกิดขึ้นก็มีเรื่องของชอบ เรื่องของไม่ชอบ ซึ่งเรียกเรียกง่ายๆว่าตัณหานั่นเอง ศัพท์ภาษาธรรมะเรียกว่าตัณหา อายตนะหก ทำให้เกิด ผัสสะ นะทำให้เกิดผัสสะ ผัสสะทำให้เกิดเวทนา เวทนาทำให้เกิดตัณหา เมื่อกี้นี้พูดไปแบบรวบรัด ตัณหาทำให้เกิดอุปาทาน อุปาทานทำให้เกิดภพ ภพทำให้เกิดชาติ เมื่อชาติเกิดมา สิ่งที่ตามมาก็คือมีความ แก่ มีความเจ็บ แล้วก็มีความตาย มีความเศร้าโศกเสียใจ ทุกข์กายทุกข์ใจ คับแค้นใจ สิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัย อาศัยปัจจัย จึงเกิดขึ้นมาได้ เรามาเปรียบเทียบกับ ในชีวิตของคนเราทั่วไป คนเราทั่วไปนั้น ต้องอาศัยปัจจัยหลายสิ่งหลายอย่าง เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ มันต้องเป็นอย่างนั้นตลอดไป อย่างเช่น มีมหาภูตรูป มีธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ จึงมีอุปทายรูป ไม่มี มหาภูตรูป ก็มีอุปาทายรูปไม่ได้ มีคน ก็มีกิเลส ไม่มีคนก็ไม่มีกิเลส แต่ สัตว์อื่นๆก็มีกิเลสไปอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้คือพูดเฉพาะเรื่องของคนเท่านั้น มีคน ก็มีความต้องการ เพราะมีคนจึงมีความต้องการ เพราะมีคนจึงมีความอยาก เพราะมีคนจึงทำอย่างนั้นอย่างนี้ อันที่จริงแล้วเรื่องของความอยากเนี่ย ไม่ใช่เรื่องชั่วร้ายไปทุกเรื่อง แต่มันเป็นเรื่องทำให้เกิดภพเกิดชาติ เกิดภพเกิดชาติอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นคนเราณทุกวันนี้ จึงไม่มีใครพ้นจากกฎอิทัปปัจจยตาไปได้ แม้สรรพสิ่งอย่างอื่นก็เหมือนกัน ไม่มีอะไรที่พ้นไปจากกฎอิทัปปัจจยตา เพราะมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ เพราะสิ่งนี้ดับไป สิ่งนี้ก็ต้องดับไปด้วย เราเห็นกันตอนเช้า ดวงอาทิตย์ขึ้น ดวงอาทิตย์ขึ้น อาศัยดวงอาทิตย์จึงมีแสงสว่าง ถ้าไม่มีดวงอาทิตย์แสงสว่างก็ไม่มี ทีนี้ตอนเย็น ดวงอาทิตย์ลับฟ้าไป แสงสว่างก็หมดไปด้วย อื่นๆก็เช่นเดียวกัน เป็นกฎที่ทุกคน ไม่ว่าจะยอมรับหรือไม่ยอมรับ มันก็เป็นอยู่อย่างนี้เอง อย่างเช่นชีวิตของเราจะเจริญรุ่งเรืองได้ เราก็ต้องอาศัยกฎนี้ เราคิดอยากจะได้อะไร คิดอยากจะเป็นอะไร คิดจะสุขสมหวังยังไง เราจะคิดเฉยๆ โดยไม่มีปัจจัยทำให้มันเกิดนั้น มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ เราอยากมีเงินเป็นล้านๆ อยากมีสมบัติเยอะๆ อยากมีข้าวของอะไรเยอะๆ ความอยากมีอยากเป็นต่างๆนั้น ถ้าลำพังเพียงความอยากเฉยๆ มันเกิดขึ้นไม่ได้ มันไม่มีสิ่งนี้ แล้วมันจะมีสิ่งนี้ได้ยังไง มันมีแต่ความคิดอยากจะเป็น ความคิดอยากจะได้ ความคิดอยากจะ เหมือนคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้ แต่ ในการกระทำคือปัจจัยที่ทำให้เกิดน่ะ มีหรือเปล่า ท่านสาธุชนทั้งหลาย คนในโลกนี้ต่างกัน มีเหตุมีปัจจัยต่างกัน มีปัจจัยที่ทำให้เกิดต่างกัน แต่ที่แน่ๆก็คือกฎอิทัปปัจจยตาเนี่ยเป็นกฎที่ ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันไม่ใช่ว่า อาตมาจะพูดว่า มันเป็นอย่างนั้น มันก็ต้องเป็นตามอย่างนั้น หรือไม่ใช่ว่าอย่างนี้เป็น คำสอนของพระพุทธเจ้า มันจะต้องเป็นอย่างนั้น คือมันเป็นธรรมชาติ มันเป็นธรรมชาติจริงๆ อวิชชา ทำให้เกิด สังขาร ดังที่กล่าวแล้วข้างต้น คืออิทัปปัจจยตาเนี่ย กับปัจจยาการกับปฏิจจสมุปบาท เป็นคำพูดที่กล่าวถึงเรื่องธรรมะ ตัวเดียวกัน บางทีก็เขาบอกว่าอิทัปปัจจยตานี่หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ปฏิจจสมุปบาทนั้นหมายถึงสิ่งที่มีชีวิต บางทีก็เป็นมุมมองของของท่านผู้นั้น ในความเป็นจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอาศัยกัน ถ้าต้องการให้ดับ อย่างเรามีความทุกข์ เราอยากให้มันดับทุกข์เราไม่อยากมีความทุกข์เลยเนี่ย ทำยังไงความทุกข์มันมีที่เกิด ความทุกข์มันเกิดมาจากอะไร ถ้าเราไม่ไปดับตรงนั้นแล้วมันจะดับทุกข์ได้ยังไง อย่างความทุกข์เกิดมาจากความหิวอ่ะ หิวข้าวหิวน้ำ เราไม่ไปกินข้าวกินน้ำแล้วมันจะดับทุกข์ได้ยังไง ยังไงก็ไม่ได้ดับทุกข์ยังไงก็ไม่ได้ มันอาจจะลืม อาจจะบอกว่าเราไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินน้ำก็ดับทุกข์ได้ด้วยวิธีการไปนอน นอนให้มันหลับมันก็ไม่หิว มันก็ดับทุกข์ได้หรือเปล่าตอนที่นอนนั้นไม่รู้ว่าดับทุกข์ได้หรือไม่ได้แต่ที่แน่ๆ ตื่นขึ้นมาก็หิวอีกเหมือนเดิม เพราะว่ามันไม่ได้ดับทุกข์โดยการนอน ความหิวความกระหายข้าวปลาอาหารนั้น ไม่ได้ดับด้วยวิธีการนอน นอนอาจจะลืมแต่ว่าไม่ดับทุกข์ได้ ดังนั้นเรื่องกฎของอิทัปปัจจยตาเนี่ย วันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องหลักธรรมะแบบ เต็มร้อยพูดแบบนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ก็มันมีอยู่กฎอยู่ทั้งหมดสิบสองกฎ เริ่มด้วยกฎฝ่ายฝ่ายดับ ฝ่ายมี อิมัตสมิงสติ อิดังโหติเป็นฝ่ายมี มีอวิชชาจึงมี สังขาร มีสังขารจึงมีวิญญาณ วินมีวิญญาณจึงมีนามรูป มีนามรูปจึงมี สลายตนะ มีสลายตนะจึงมีผัสสะ มีผัสสะจึงมีเวทนา มีเวทนาจึงมี ตัณหา มีตัณหาจึงมีอุปาทาน มีอุปาทานจึงมีภพ มีภพจึงมีชาติ มีชาติคือความเกิดจึงมีความแก่ ถ้าไม่เกิดก็ไม่แก่ สิ่งที่จะตามความแก่มาก็คือความตาย ถ้ายังไม่แก่ ก็อาจจะเกิดมาอาจจะตายเลยก็ได้ แต่ว่าในความความแก่นั่นน่ะ ความแก่ที่มีในพระพุทธศาสนาก็มีความแก่สองอย่าง คือความแก่ ที่เปิดเผย ได้แก่ลักษณะของคนแก่ต่างๆ ที่ท่านทั้งหลายก็เห็นกันอยู่ ท่านทั้งหลายอาจจะเป็นคนแก่ก็ได้ เนื้อเหี่ยว ผมร่วง ฟันไม่ดี หูไม่ค่อยดี นอนก็ไม่ค่อยได้ กินก็ไม่ค่อยได้ สุขภาพเปลี่ยนแปลง อันนั้นคือความแก่ที่เปิดเผย แล้วก็ความแก่ที่ปิด คือทุกวาระจิตที่เปลี่ยนไป ทำให้คนนั้นนั้นแก่ แก่ไปเรื่อยๆ แก่ไปเรื่อยๆ ทำไมถึงมีความแก่ เพราะมีความเกิด จึงมีความแก่ ต่อมาก็มีความ ตาย ในช่วงเวลานั้นก็มีความเศร้าโศกเสียใจ มีความคร่ำครวญพิลี้พิไลลำพันธ์ต่างๆ คับอกแค้นใจไม่สบายกาย ไม่สบายใจ สารพัดอย่างที่เกิดขึ้น เกิดขึ้นเพราะอะไร เกิดขึ้นก็เพราะปัจจัยคือ เรื่องเกี่ยวกับความ เกิดคือชาตินั่นเอง ท่านสาธุชนทั้งหลาย อิทัปปัจจยตาเป็นกฎที่ท่านทั้งหลายต้องรู้ ในพระพุทธศาสนานี้สอนว่าทุกอย่างมาจากเหตุ ไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ เกิดขึ้นมาจากเหตุทั้งนั้น เมื่อมีสิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้ เพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด เมื่อไม่มีสิ่งนี้ สิ่งนี้ก็ไม่มี แล้วก็เพราะสิ่งนี้ดับ สิ่งนี้ก็ต้องดับเหมือนกัน ก็เหมือนที่อาตมาได้บอกไว้ข้างต้นนั้น เรื่องเกี่ยวกับความทุกข์ก็ดี เรื่องเกี่ยวกับความสุขก็ดี ถ้าท่านทั้งหลายอยากได้ความสุข ท่านต้องสร้างปัจจัยแห่งความสุขให้มันเกิดขึ้น ความสุขมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉยๆ มันจะต้องอาศัยอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ความสุข ของชาวพุทธที่ควรจะเป็น ก็อย่างเช่นความสุขเกิดจากการทำความดี ความดีนั้นก็หมายถึงว่าความสุขเกิดจากการให้ทาน ทำบุญตอนเช้าๆใส่บาตร ความสุขเกิดจากการรักษาศีล ในวันพระแต่ละวันพระเราก็ ไปรักษาศีลกันรักษาศีลห้ารักษาศีลอุโบสถ ความสุขอันเกิดจากการเจริญสมาธิภาวนาการปฏิบัติธรรมการไหว้พระสวดมนต์ อันนี้เป็น ความสุขที่ ชาวพุทธทำให้เกิดทำให้มีขึ้นได้ ดังนั้น ขอให้เข้าใจขอให้ทราบในความเป็นจริงว่า กฎอิทัปปัจจยตานี้เป็นกฎที่แท้จริงกฎที่มีอยู่จริงเป็นกฎที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ ทรงตรัสรู้ มันมีอยู่โดยธรรมชาติแต่คนอื่นเขาไม่รู้ บางคนบอกว่า สิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นมาจาก ความอำนาจของพิเศษอำนาจของคนพิเศษทำหรืออำนาจของสิ่งพิเศษทำ แต่ในความเป็นจริงมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น อำนาจพิเศษทำอะไรได้เป็นบางอย่างแต่ส่วนมากแล้วที่จะทำได้จริงๆก็คือ มันมีเหตุมีผลต่อกันและกันถ้าท่านทั้งหลาย ต้องการความสุขที่แท้จริงให้แก่ตนเอง ท่านทั้งหลายก็จะต้อง เสริมเสริม ปัจจัยที่ก่อให้เกิดความสุขให้ได้ อยากได้ความสุขต้องหาปัจจัยแห่งความสุขให้ได้ อย่างที่กล่าวแล้วคือความสุข อยากได้เงินเงินเป็นปัจจัยทำให้เกิดความสุขได้ เราก็ต้องพยายามแสวงหา ด้วยความหมั่นด้วยความขยัน เราอยากมีชีวิตยืนยาว เราก็ทำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์แก่ชีวิต ให้ มีความกตัญญูต่อชีวิตของเราไม่ใช้ชีวิตไปในทางที่ไม่ดีไม่เหมาะสม ชีวิตของเราก็จะยืนยาว ถ้าเราอยาก เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานเราต้องขยัน เราต้องรู้จักทำสิ่งที่ควรทำ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีปัจจัยทำให้เกิดทั้งนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆ พุทธเจ้าตรัสว่าวุฒาปจายโนจตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ความสุข อายุความสุข วันนะพละ เกิดมาจาก การที่มีปกติ นอบน้อม ต่อคนที่เจริญแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ เราจะมีความสุขความเจริญเราก็ต้องอาศัยปัจจัยคือผู้ที่เขาเจริญก่อนแล้วก็อาศัยดูเขา ว่าเขาจะทำยังไงเขาเป็นยังไง เมื่อเราทำได้อย่างนั้นความสุขความเจริญก็จะมี ท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้อาตมาได้พูดถึงเรื่องอิทัปปัจจยตา ซึ่ง ขอสรุปว่ากฎของอิทัปปัจจยตานี้มีอยู่ว่าเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ต้องมีเพราะสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็ต้องเกิด เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ก็ไม่มีเพราะสิ่งนี้ดับสิ่งนี้ก็ต้องดับเหมือนกัน ในท้ายที่สุดนี้ก็ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านสาธุชนผู้รับชมรับฟังรายการอยู่เย็นเป็นสุขทางโมเดิร์นไนน์ทีวีทุกๆท่านขอเจริญพร
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือธรรมะดีๆที่ทางรายการของเราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันหวังว่าคุณผู้ชมคงจะชอบและถูกใจกันนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะแพรขอฝากพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่าสันโตสัตตหิเตละตาคนดีชอบช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นค่ะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของรายการอยู่เย็นเป็นสุขก็หมดลงแล้วพบกับแพรและทีมงานได้ใหม่กันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
พุทธเจ้าตรัสว่าวุฒาปจายโนจตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ความสุข อายุความสุข วันนะพละ เกิดมาจาก การที่มีปกติ นอบน้อม ต่อคนที่เจริญแล้วผู้หลักผู้ใหญ่ เราจะมีความสุขความเจริญเราก็ต้องอาศัยปัจจัยคือผู้ที่เขาเจริญก่อนแล้วก็อาศัยดูเขา ว่าเขาจะทำยังไงเขาเป็นยังไง